ก็ขอสวัสดีครับนุโนนทองคนสร้างงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของ HONDA CLICK นะครับ ตอนนี้เลยครับอุปกรณ์ที่มีน้ำมัน.3แล้วก็เข็มสลิงฉีดยาแล้วก็เป็นวัดเววาล์วนะครับหรือวาล์วทางเดียว นี่ครับ น้ำมันที่ใช้นะครับ.3 .4ก็สามารถ ใช้กันได้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ก่อนอื่นเลยก็นะครับ ไขควงแฉกก็ขันสกรูน็อต สองตัวนี้ออกนะครับ เป็นกระบอก เติม น้ำมันเบรก คือกระบอกเติมน้ำมันเบรกนี่ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ น้ำมันในระบบนี่ก็ไม่ได้เยอะ มีเฉพาะส่วนในสายแล้วก็ในกระบอกแล้วก็ปั๊มข้างล่าง นี่ครับน้ำมันเก่าเกือบแห้งครับ ไม่ได้เปิดดูสักที ผมก็ทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะ ไล่น้ำมันเก่าออก นี่นะครับในส่วน ปั๊มเบรกด้านล่าง นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะมาทำการไล่น้ำมันไล่ลมนะครับ ก็เป็นวาล์วทางเดียว ต่อสายยางมาเรียบร้อย ก็เอาด้านส่วนที่เป็นสายยางสั้นๆนะครับเสียบเข้ากับ หัวสกรูไล่ลม แล้วก็มีประแจแหวนเบอร์8นะครับ ขัน ก็ส่วนมากจะเป็นเบอร์นี้นะครับเบอร์8ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กก็เหมือนกันรถยนต์นะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เป็นเบอร์8เบอร์เดียวกัน ก็ในชุดเดียวกันนี่ผมก็ได้ทำการ เอาไปไล่น้ำมันคลัตช์ก็ชุดนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไว้อยู่นะครับ ก็สามารถกดไปดูได้ใต้คลิปนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้หรือไม่ก็กดดูด้านบนนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็จะทำ ใช้สลิงดูดนะครับ นี่ครับแล้วก็ไข สกรูออกนะครับแล้วก็ใช้สลิงดูดจะเห็นว่า น้ำมันมันค่อยๆไหลมานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยๆดูดออก นี่นะครับ ขันสกรูออก คือไม่ต้องกลัวลมเข้านะครับเพราะว่าวาล์วทางเดียวนี่มัน กันลมย้อนเข้าอยู่แล้ว นี่ครับสลิง ก็ดึงดูดค่อยๆดูดออกอย่างนี้ น้ำมันจะเห็นได้ว่าน้ำมันไหลออกมานะครับ น้ำมันเก่าไหลออกมา ก็อย่าลืมดู กระปุกด้านบนนะครับเราก็ต้อง หมั่นเติมน้ำมันใหม่เข้าไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้มันแห้งกระบอกนะครับเดี๋ยวลมเข้า เดี๋ยวมันจะไล่ลมยาก นี่ครับก็ทำวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับในขั้นตอนการดูดน้ำมันมันก็จะไหล ออกผ่าน วาล์วทางเดียวนะครับ คือเปิดคลายสกรูไว้เลยนะก็ คลายสกรูไว้เลยไม่ต้องห่วงว่าลมจะเข้านะครับ นี่ครับที่ปิดไว้ก็ เพื่อที่จะไปดูน้ำมันด้านบนไปเติมน้ำมันด้านบนนะครับ เพราะว่ากระบอกมันเล็กเราต้อง หมั่นเติมเรื่อยๆครับ อันนี้ดูดแค่ครั้งสองครั้งเนี่ย น้ำมันในกระบอกด้านบนก็หมดแล้ว นี่ครับเราก็ดูด คือ เทคนิคนี้ก็ สามารถดูดออก ทั้งน้ำมันทั้งระบบได้เลยนะครับ เราก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วก็ดูดน้ำมันเก่าออก คือมันจะง่าย แบบนี้จะไม่เลอะ เปื้อน นะครับเสร็จแล้วเราก็ ไปเติมน้ำมัน ใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเต็มกระบอก อยู่ตลอดเวลาอย่าให้มันขาดอย่าให้มันแห้ง นี่ครับขั้นตอนใน ตอนนี้นะครับ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะกำเบรกย้ำเบรกเรื่อยๆนะครับเนี่ยย้ำเบรกไล่น้ำมันเนี่ยลักษณะสังเกตดูนะครับ น้ำมันมันกระชอกกระชอกออกมาเรื่อยๆเนี่ยคือผม ย้ำเบรกย้ำเบรก ในสกรู ผมก็คลายไว้เลยนะครับ หมุนออกไว้เลยไม่ต้องปิด นี่นะครับ กรณีที่ปิดขึ้นไปก็ไปเติมแค่ไปเติม น้ำมันใหม่เข้าไป เราก็ทำซ้ำเหมือนเดิมครับ พอเติมน้ำมันเต็ม เราก็คลายสกรูออก แล้วก็ไปกำเบรกครับ กำเบรกย้ำย้ำย้ำเรื่อยๆครับกำเรื่อยๆ เพื่อที่จะ ไล่น้ำมันเก่าออก นี่นะครับ สังเกตดูว่าน้ำมันมัน จะกระชอกกระชอกออกมาเรื่อยๆครับซึ่ง จะผ่านวาล์วทางเดียวเราเนี่ยครับ คือวิธีนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าลมจะย้อนกลับนะครับ ตรงนี้มันง่ายคือ เรามีวาล์วทางเดียว กัน ลมย้อนกลับ กันน้ำย้อนกลับ ซึ่งผมว่ามันสะดวกนะครับ เราก็คลายสกรูทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราไปยืน ย้ำเบรก กำเบรกด้านบนแล้วก็เติมน้ำมันไปเรื่อย ย้ำไปเรื่อยเติมไปเรื่อย ก็สะดวกดีง่ายดีครับเร็วดี เสร็จแล้วเราก็ ขันสกรูปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาจุก ที่กันฝุ่นเนี่ยปิดไว้เหมือนเดิม ก็แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับในการไล่น้ำมันเบรก นี่ครับในส่วนกระปุกด้านบนนี้เราก็เติมให้มันถึงขีดสุด แต่ไม่ต้องไปเติมให้มันล้นมากนะครับเพราะมันจะมี ฝายาง หย่อนลงไปข้างในอยู่ เดี๋ยวมันจะทำให้ล้นออกมา ทุกคนก็สามารถเอาวิธีที่ผมทำเนี่ยไป ประยุกต์ใช้ได้นะครับ คือ เทคนิคแต่ละคนก็ต่างกันไปนะครับ เอาที่ความง่ายความไว ผมว่าวิธีนี้นะไวสุด เร็วสุดแล้วครับ ง่ายสุด หรือใครมีเทคนิคดีๆกว่านี้ก็สามารถมาพูดคุยมาแชร์กันได้นะครับใต้คลิปเมนใต้คลิปได้เลยนะครับ รับฟัง ทุกคอมเมนต์ครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม โปรดแชร์เพื่อแบ่งปัน แค่นั้นก็สุขใจแล้วครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สังคมจะน่าอยู่มันเรียนรู้และแบ่งปัน